แล้วค่ะท่าเตียนนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวที่วัดโพนะคะ เรียบร้อยเราก็จะไปที่วัดอรุณอีกแห่งหนึ่งนะคะ วัดอรุณราชวราราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับ วัดพระเชตุพนนะคะ วัดพระเชตุพนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดโพ ส่วนวัดอรุณราชวรารามจะมีวัดสองจะมียักษ์สองตนนะคะ เฝ้าอยู่นะคะ เรียกว่าวัดแจ้งนะคะ วัดโพวัดแจ้ง นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศที่ท่าเรือท่าเตียนก่อนที่จะข้ามไปวัดอรุณนะคะ เยอะมากๆ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นจากเรือแล้วนะคะ ขวักไขว่เลย เรือที่แล่นอยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นอกจากมีเรือด่วนเจ้าพระยาเรือหางยาวแล้วก็จะมีเรือข้ามฟากนะคะ ซึ่งข้ามฟากจากท่าเตียนไปวัดอรุณราชวรารามค่ะ เรายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะคะ บริเวณที่ยืนอยู่นี้คือ ประตูนกยูงนะคะ ซึ่งอยู่ทาง ด้านหลังของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ หรือวัด โพนั่นเองนะคะ ยักษ์วัดโพเจอวัดวัดแจ้งนะคะ อยู่ตรงกันเลย วัดอรุณนี่ คึกคักมากเป็นพิเศษนะคะ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ รวมถึง เอ่อเป็นไกด์ทัวร์นะคะ มาไม่ขาดสายเลย ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี้มากันตลอดนะคะ บริเวณวัดอรุณก็จะคึกคักมากนะคะ วัดอรุณเป็นวัดในรัชกาลที่สองนะคะ เดิมชื่อว่าวัดมะกอก ภายหลังสมเด็จพระเจ้าตากสินเดินทางมาถึงที่กรุงธนบุรีนะคะ แล้วก็มาสว่างที่วัดมะกอกแห่งนี้ จึงเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่เป็นวัดแจ้งค่ะ ในอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่วันนะคะ วัดอรุณราชวราราม จะเป็นวัดที่ได้รับการข่าวขนาน ชื่อเสียงก้องโลกนะคะ เนื่องจากจะมีพิธีทอดพระกฐิน ทางชลมารค ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เรือพระสุพรรณหงส์ ซึ่งจะเป็นเรือเอกนะคะ ในการรับใช้ พระมหากษัตริย์นะคะ เรือก็แล่นกันขวักไขว่เลยนะคะ